ครับสวัสดีครับนะครับมาเจอกันกับสไตล์ธนากรนะครับวันนี้นะครับเราได้มาที่ นะครับอ่าที่สปปปลาวนะครับ
นี่เหรอ
ก็ที่ร้าน
สบายดีทุกคน
ข้าวปุ้น
มากินข้าวปุ้นน้ำเจียว
นะครับคือร้านขนมจีนนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่ามีอะไร
ร้านซองเอาเดี๋ยวนะ
เป็นยังไงนะครับ
เอาน้ำกะทิ
คน
กะทิสองคนสอง
เอ่อ สบายดีทุกคนนะสบายเนาะ
อืม
เอามีตู้นี่ไปออกอ่าช่อง YouTube ดังเมืองไทยสบาย
โอ้ยอย่าสออกได้ตายแล้ว
อ่าทุกคนน่าจะสัมภาษณ์มีตู้เนาะมีตู้ขายจากปีละ
ย่านะ
ขายได้จากปีละเนี่ย
สัมภาษณ์คนที่สาม
เมื่อขายได้จากปีละ
ได้หกปีแล้วเด้
เออ
ขายได้หกปีแล้วบ่
แม่น
ขายได้หกปี
อ่า ขายได้หกปีเมื่อเมื่อนึงได้เท่าไหร่เมื่อนึง
โอ้ย
ไม่ได้นะเอาปิดหน้าเขาพี่นั่นนะ
ไปถามได้ใดเพิ่น
เมื่อนึงได้เท่าไหร่
สัมภาษณ์นะอายนะ
โอ้จะไปอ่านหยัง
อายแล้วเนาะ
โปรโมททานเจ้าเลย
เออ
เมื่อนึงได้เท่าไหร่มื้อนึง
กำไรว่ะ
อ๋อ
โอ้บ่ฮู้
เป็น เป็นสูตรอ่าเราจะมาชิมกันนะครับว่าเป็นสูตรของนะครับ
ว่า
แม่เท่าอันนี้
อ่าสปปลาว
นี่จะออก
เอาใส่น้ำข้นเด้อ
นะครับ
ช่องไทย
น้ำข้น
ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ
เออพ่อแม่เอาใส่อันน้ำกะทิตัวนี้
เอาเอาเอากับไทย
เพราะรสชาติเขาว่าล่ำลือถ้าข้ามมาเราต้องกินข้าวปุ้นนะครับ
จี้ที่คุณกอง แซ่บเนาะ
อย่าไปจี้เพิ่นหลายเพิ่นเฮ็ดเวียก
ก็
ลาว
ก็รู้รู้อยู่นะครับนะว่า
เอ้ยเอาให้เฮาจอกหนึงเด้อ
ต้อง
เออเอา
เอาปน
กาแฟ
อ่าความอร่อยคงจะไม่พูดถึงนะครับดู
โอ้
อ่าคุณยายก็ได้นะครับขายมาตั้งเก่าแก่นะครับเนาะ
ขากล้องเขา แล้วก็มีขากล้องมาเจอกัน
ใช่ไหมคุณยาย
จะไล่สดขายได้
บ่บ่บ่
ได้มานะครับ
ตั้งไว้นั้นซื่อ
อ๋อตอนนี้ทุกคนน้องมีตู้ขายมานี่ได้หกปี
อร่อยแน่นอนนะครับรู้แต่อายุคุณยายแล้วก็ประมาณประมาณขายมาประมาณสี่สิบห้าสิบปีแล้วมั้งคุณยายใช่ไหมครับ
ได้ขายดีทุกคนมาเมืองปักซันเนาะ อยู่ที่อ่า อยู่ที่ไกลห่างจากตัวเมืองปักซันเข้ามาทางอ่ะสามแยก
ใช่ไหมครับคุณยาย สี่สิบปีห้าสิบปีแล้วมั้งที่ที่ขายใช่ไหม
สามแยกประมาณนี้ทุกคนเนาะ
หรือ
ขายมาได้
ขายข้าวปุ้นน้ำเจียวหรือ
หกปีแล้ว
หกปีอ๋อครับ
ข้าวปุ้น หกปี หน้าตากันยังงามอยู่เนาะ
โอ้ยอย่าว่าในนั้น บ่แยก
<laughs> ได้ขายดีอยู่เนาะ
เออบ่ได้งามแล้วลูกไอ้เท่าแล้ว
อ๋อ
อันอุ๊ยอันนี้อะไรคุณยายเนะครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นน้ำ
เนี่ย
น้ำแจ่ว
แจ่ว
น้ำแจ่วอ๋อ
เปิดโตนะให้เพิ่น
คุณยาย
อันนี้เราเป็นน้ำปุ้น
ป้น
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเมตู้ไปออกซ่องดังอยู่ที่
น้ำข้น
โอ้ย
เมืองไทย
อันนี้ละน้ำกะทิ
นี่ครับน้ำกะทิโอเคครับนะครับนี่คือ
ออก ข่าวเก็บตก
โอ้ยมันออกเก็บตกเลยทึกแล้วไปเท่า
มีทุกน้ำนะครับ
ฮะ
นี้นะ
มีทุกน้ำนะครับน้ำยานะครับมีทุกน้ำเลยนะครับเนาะ
ครับเบิ้งช่องสาม พาไปเบิ้งเขาเบิ้งช่องสาม
โอ้ยอย่าเบาเนี่ยนะอายขึ้น
อายเพิ่น
สิไปอายนะ
อายไป
หาเงินเนาะสิไปอายนั่นแหละคน
อายเขากล้องนี่แหละคนบ่งามนี่อายยันเมืองไทยเขาสิบ่ยาก
อายเราไปเดิน สิอายนะคน มันไปทั่วโลกคนนั้นสิอายนะ
เออ
นะเมืองไทยเขาสิบ่ยากเฮาบ่เราผู้ว่าหารเฮาอย่างนี้
เออ
ตอนนี้บอกแก้วอยู่ที่จุดปากซันทุกคนเนาะปากซันเมืองไทยเนาะเมืองกุหลาบน้ำสองแสี
อันนั้นขายน้ำด้วยใช่ไหมครับขายกาแฟ
กาแฟนมเย็น
บริคำไซ
กาแฟนมเย็นใช่ไหมครับ
อันนี้ข้าวปุ้นน้ำเจียวเนาะก็ได้ต้องการกับถ้วยเขาจะเป็นตัว
ไปสาวพัน
ถ้วยสาวพันกับประมาณอ่า ร้อยบาทหรือว่าประมาณแปดสิบบาทเนาะทุกคนเนาะได้ขายนี่มีตู้เนาะ
บ่ฮอดแปดสิบสะบ่
เอ้ยนั่นก็ขายกาแฟนะบ่ฮอดเจ็ดสิบบาทประมาณนั้นเจ็ดสิบบาทประมาณ
เดี๋ยวเราไป นะครับเราสั่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะเลยนะครับไป
นั่งโต๊ะเนาะ
ไปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ผักดูมาดูผักครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับมากิน ข้าวปุ้นนะครับหรือขนมจีนนะครับพี่น้องเนาะ ดูดูดูผักเนี่ยเต็มโต๊ะก่อนเลยนะครับ นะครับนี่อันนี้คือชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับนะ ผักคนละชุดเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดนะครับที่นี่คือสปป.ลาวนะครับเราลองไปชิมดูนะครับนะว่า จะอร่อยขนาดไหนนะครับ แอดจะชิมให้ดูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ขนมจีนนะครับหรือข้าวปุ้นนะครับ รอแป๊บนึงเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนี่เด็กเสิร์ฟนะครับน่ารักมากนะครับเนาะ สาวลาวนะครับ
อ่า <coughs> ตัวใดมีซ่อนบ่ยัง
แซ่บ
นี่นะครับคือขนมจีนนะครับนี่นะครับ โอ้โห
อ่ะ
น่ารักมากเป็นอย่าง
ของเจ้าตัวนี้
ขนมจีนเนาะทุกคนเนาะขนมจีน
ตอน
น่ารักมากนะครับดูดูดูนะครับนะ
อืมแซ่บเนาะทุกคน
มีผักเพียบ นะครับ
ได้ไอ้ครับเอามา
อิ่มถึงพรุ่งนี้เลยนะครับนะได้เยอะด้วยนะครับ
วันนี้พา
ไข่ไข่บน
มาดูเอาเด้อพี่น้องนะครับนะนี่คือวิถีชีวิตนี่เด็ก
จ่อจ่อเลย
เด็กก็ยังทำเป็นแล้วนะครับเนาะ
เด็กน้อยเนาะเก่งเนาะแป๊บเดียว
เด็กทำเป็นนะครับนะดูดูไม่ต้องดูเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับนะ
บ่เบิ่งเลยเนาะ ไม่ต้องเบิ่งไม่ต้องดู
นะครับ อันนี้
กินรันบาดูโยโหมึงเบิ้ลโอ้
อันนี้หลาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยจักจักปีแล้ว เก้าปีเฮ็ดได้ขนาดนี้ป๊าดดูเอานะครับพี่น้องดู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 สุดยอดแห่งความเร็วนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับนี่แหละ
เก่ง
อยากจะให้เด็กไทยนะครับดูแล้วก็ไว้นะครับไม่ต้องไปขี่รถเล่นแว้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 นนะครับนั่นนี่ เวลาว่างของเด็กอยู่ที่สปป.ลาวนะครับเขามาช่วยพ่อช่วยแม่นะครับนะทำมาหากินนะครับนี่แหละ สุดยอดนะครับเขาปลูกฝังลูกหลานอย่างดีนะครับเนาะ
เราบ่ต้องแนมแม่แนมบ่ได้แล้ว
ต้องเป็นนะครับนะ
โอ้ละไหนเต้นไทยโอ้อิน
บ่ได้เบิ่งแล้วเนาะ
สุดยอดนะครับเนาะ
อินเมไทยเปิ้นกับโอ้
อีนางซื้อซื้ออย่าง ซื้ออย่าง ชื่อชื่ออะไรนะ
อัยดา
อัยดาอายุเก้าขวบนะครับดูครับนี่ นะครับ ดูเด็กไทยนะครับดูไว้นะครับนี่คือเด็กสปป.ลาวนะครับนะ สุดยอดนะครับนะนี่แหละ ทำช่วยพ่อช่วยแม่นะครับเวลาว่างนะครับไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเนาะ นะครับก็ได้ทำอยู่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้นักโทษ
อื้อหือดูความเร็วนะครับ
โอ้นั่งนั่นนี่โอ้ตู้อมจุรอีก
โอ้โห ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ จับใส่จับใส่จับใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะดูนะครับ
โอ้นั่งนี่เจ้านมจุ ก่อนเหยาะให้เอาก่อนเหยาะนี่ให้เอาก่อนเหยาะนี่
สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับเนาะ นะครับ สุดยอดเลย
บ่มเราเด็กกันไหนเท่าตู้กันไหน
ผมว่าจะหมดวัดกันปลา
เงยหน้าขึ้นดูอ่าไม่ต้องเบิ้ง
โอ้ดูครับขนาดไม่ต้องดูก็ได้นะครับเนาะจับใส่จับใส่เลยนะครับ
จับใส่เลย ตีลังกาปีนไปเลย
โอ้โห เก่งเก่งครับเนาะสุดยอดเลยนะครับ นี่แหละคือความภูมิใจที่ผมอยากจะมาเจอมาเห็นนะครับ กับตัวเองนะครับ ก็นี่แหละเด็ก
แม่ยังงมงมกระเท้าอยู่
ลงไปค่าย
นี่นะครับเนาะ
ถ่ายกับก่อน
อันนี้สมเทียบแม่กับลูกเนาะ
อ่า
แม่ยังเป็นเต้าเนี่ย
อันนี้อันนี้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นจะเฮ็ดเป็นตอนอายุจักปีเนี่ยนี่แหละ
อันตรายกันนะ
มาควบควบควบเป็นแล้วเนาะ
โจปู้ไหม
ฝึกฝึกอายุจักปีนะครับเนี่ยเป็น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 อายุจักปี
โยเด่นแม่ตะบอนไม่ค่ายไงอินเนอะ
หาหกปีพอแหละ
อายุสี่ปีเฮ็ดเป็นแล้วเนาะแม่นบ่
ปีเฮ็ดเป็นแล้วแน่
โอ้น้อยๆน้อยๆนี่ก็เฮ็ดเป็น
เป็นมัดเลย
ป๊าด
น้อยๆให้เป็นมัด
ดูมาสั่นดู
โอ้
แซ่บแบบนี้นะ
พูดเลยมาม่า
เป็นมัดแหละพวกนั้น
เอามาเลย
มาแล้วไม่น่าตู้
นะ
โอ้ขนาดนั้นเหรอบ่ยังบ่ต้องเบิ่งเลยครับบ่ต้องเบิ่งเลย
นี่น้อยสั่น
อาย
โอ้สุดยอดขนาด
น้อยสั่นเลย
บ้านไหนไม่เราไม่ค่ายไออินกันไหน
สั่นเลยนะ
ใจแต่เงินเป็นแบบนี้
อืมโอ้เร็วครับครับวิถีชีวิตเนาะครับเนาะสุดยอด
อินนะเอ๊ะปุ่นพูด
ของเด็กสปปลาวนะครับเนาะ
นี่ก็ไม่โตด
เคยเนี่ยมากินเบียร์นี่เอาขึ้นมานั่งเล่นกันพอ
อยากนอนมาเมื่อวานนี่มาแปลงไฟอยู่เฮือนอยู่
แล้วกินเบียร์นำกัน
พากันมาเบิกเครื่อง
อ๋อได้ยินอยู่เขาเจ้าเว่าลูกสาวเว่าว่าว่าสิแซ่สิมากินเบียร์อยู่นี้
บ่ครับมาเบิกเครื่องแต่เมื่อนั้นเพิ่นแบบนัดกับอ่าอเมริกันก็ว่าว่าสินั่งเล่นมันบ่มีเวลา มันไปหลายโรงเรียนหน่อยเนาะมันไปอ่า
เออ อันพวกอันนั้นนี่พวกอันน่ะ
เอาไปไปแจกเครื่องมาแล้ววันนี้ยังบ่
พวก พวกจำหน่ายเครื่อง
แล้วเลยนะ
แล้วแหละ
ช่วยเหลือเด็กน้อยว่าโรงเรียนเนาะ
มีโต๊ะมีบ้าน
บ้านเฮามีบ่ยังคือบ่เห็น
อันพวกอาจารย์เดียวน้องเพิ่นเด้
อ้าวเขาเข้าโรงเรียนหมดเลย
แม่นว่า
ตัวนั้นเนี่ยเราธรรมดาก็อันแจ้งให้นั่น
เสื้อผ้าเสื้อหยัง เสื้อผ้าก็หลาย เอาผมเอามาไว้นี่เบิด
โรงเรียนบ่มาแจกโต๊ะบ่
แล้ว แล้วก็วันที่สอง
จังแล้วพ่อบ่ได้อยู่บ้านนี่เด้อ
ที่เลี้ยงข้าวเด็กน้อยเลี้ยงไอ้
เจ้าอันอันนั้นแม่จะแจ้งพ่อบ้านคนแม่เฮ็ดให้แจ้งมาให้เป็นประกาศ
มื้ออื่น บ่เคยเป็นประกอบเนาะ
บ่ได้ไปฮอดในบ้านบ่
อืมมื้อห้อง
โอ้ธรรมดาไปพัวพันในบ้านแม่ลูกเอ้ยพัวพันในบ้านว่าเดี๋ยวนี้พอเฮามาแบบนี้แนวนี้
บ่ฮอดเพิ่นก็บ่ฮู้ได้เพิ่นบ่รับรู้ ไอ้เพิ่นน่ะคือ
เอามาช่วยเหลือแนวนี้แนวนี้ให้
ปั้นอายแม่
ว่า
ให้แม่
ว่า
เตือนเอา
ทำมาเฮ็ดอยู่นี่ได้เฮ็ดได้บ่เฮ็ดเฮ็ดกับเขาแล้วก็เอาไปแม้เพราะว่าย่านบ่มีน้ำมันกัน เวลามาน่ะคนมาน่ะ
บ่เป็นหยัง
เนาะขอขอสถานที่แล้วก็เฮ็ดแล้วก็ค่อยโจมไปโรงเรียนน่ะมันอยู่ใกล้
ตัวตาบ่คมนะเนี่ย
บัวธรรมดาธรรมดาเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านครับ
หรือว่าเฮ็ดอยู่อั่นห้องการ
ธรรมดาเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้าน
การหยังก็ได้
เออไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วหาในบ้าน
การบ้านและ
แต่เพิ่นแจ้งว่าเฮ็ดอยู่ไสสถานที่เฮ็ดอยู่ไส
แต่ว่ามันเวลามันช้ามันจะหันหันไปหลายโรงเรียน
อย่างว่าแล้วแล้วนั่นก็จะต้องได้ผ่านเขาเขาเป็นปกครองเลยเขาจะทำผู้เขาจึงแจ้งให้พวกครูบอกอำนวยการบอกนั่นนั่นนี่
เมื่อสิ
คุยเลยใจเออ บาเบิ่นเดือนสิบวัน บ่พี่อับโอ้ยโอจ้าง
นี่วันที่วันที่นั่นอันพวกอันนั้นเพิ่นพวกบริจาคเล็กน้อยอันเพิ่นจะมา จัก
แต่ว่า
ไปไปใช้อีกแล้วล่ะไปซื้อขนมละ
ไปใส่ มันแล้ววันนี้ถึงโอ้บอกเซ็ตหาเมื่อคืนน่ะ
ก่อนขึ้นน้ำรถตลาดฮะ ตลาดมาเช้า
แม่นเขาก็ว่าแม่นแล้วมันถ้าบ่มีก็เอารถค่อยไปก็ได้เขาก็บอกนะ
ที่ออกไปกับบ่มีน้ำมันรถมาแล้วบ่
เอารถค่อยก็ได้เขาก็บอกเอารถค่อยบ่เมื่อคืนบ่สิจอดที่มันนี่เอารถค่อยไป
เจ้าเจ๊น่ะได้เมื่อ
เขาก็อัดสามเมื่อ
ว้าว
ไปนั่งเลยพอนั่ง
รถน้อยๆอัดซ้
ได้อัดสาม
ำมันไผ่แท้
เมื่อคืนที่มีบักบี้เด้บักอันลันตันบุญยูนะตุโพกับมันมันได้บังดินอยู่ว่ะ
ไผ่
โอ้ซากก้าซากก้า
มาจะโดนพอ
ดิน
เพื่อนน่ะบ่ได้อยู่
ส่วนหมูรอดเนาะ
เออส่วน
สูบยาดีกว่า
บ่ได้สูบโอ้แต่ก่อนสูบเก่งบ่
เดี๋ยวพ่อเหี่ยมบ่เห็นนั่นเดียวนี่เนาะเดี๋ยวพ่อเหี่ยมบ่เห็น
อ้าวเจ้าก็ย่าง
เฮือนเฮือนเด้น้ำเงียบ
กัน ที่เดี๋ยวจับกล้วย
ไม่ล่ะเรามาเรามาที่นี่ว่ะ ฮู้แต่อยู่หนองแวงบ่ได้ตะกี้เขาอยู่หนองฮูนะ
เออ
บ่เอาเมียแล้วเนาะเราเนาะ
อันนี้เราก็ถือผ้าตลอด
ไม่ใช่
อยู่บ่อนก้าวะปักตัน
ซาก
เพื่อนเก่าวะ
เป็นทหารอยู่เวียงพุ่นน่ะ
อำเภอเจ้าวะ
เขาเขาออกแล้ว
อ๋อ
ตะกี้ก็เอาเมียอยู่เวียงนั่นแหละออกแล้ว
ป้าแล้วเนี่ย
ป้าเลยเด้
มึงบ่เอามาให้เนาะ ป้าโลเลย มาให้แม่ให้เสียส่วน เงินเฮือนหกคนไปเชียร์ เจ้าละเอาปะเอาปะบ่มาให้หมู่
เป็นตุ่มเนาะ
บุญไฟไปหาเฮาไหมบุญไฟ บุญไฟไปหาลูกไหม
อำเภอ
ไปหาเฮาไหมอยู่บันทวย
โอ้บ่มีลาไปพ่อมาเพื่อโอกาสมานะ แปลงไฟเฮือนก่อนลาก่อน
ฮะ
มาใส่กระดานเฮือนกระดานไฟอยู่เฮือนก่อนน่ะเอาก็มามือ
ป้า
เมื่อวานได้ยินอยู่อัน โอ้ลูกสาวเจ้าจะมากินเบียร์กินเหล้าอยู่นี่
บ้า เราแน่คนเรา
พูดว่ากินคู่มือแล้วตัวมัน
เดี๋ยวบาง
ขายเครื่องโอ้ยมันแต่ แต่เดียว
คันบ่ค่าจะมาแป้งไฟอันบ่ได้ไปบ่ได้มา
ท่านแก่เด็กต้องมันขายแล้ว
เออมานั่งเพ่แม่เพ่
แถวละแถวมาตะวันกับบวชของตำรวจ เอาไอ้บุญ
แต่ก่อนเลยก็ยามอยู่ด้านเด้ ด้าน
ครับอ๋อเจ้าบอก
ผมเลยยามอยู่หั่นเด้ รถมาเท่าไรเท่าไรคนไทยมันเพิ่นมาหมดแหละ
ครับ
โอ้ถึงฮอดเขา